หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยัง เจ็ด ยัง เจ็ด แปด เก้า 10 เลยค่ะ โอ้ย อย่างดี ว้าว น้อง มีคนถามว่า เก็บเห็ดหยังคือเคาะความแน่น แล้วก็เต็มหน้าจอค่ะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ เกือบไป ป๊าด เห็ด คนจะรู้ว่าเห็ดบ่ออกหรอ สวัสดีค่ะ สาวเดือนลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาพบกันในป่าเห็ด อะไรล่ะนี่ บานเพอเวอร์ ขาแน่นดีด้วย เกือบไปค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว เอาได้อยู่ โอ้ เย็น ไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ วันนี้ไม่ค่อยมีคน มีอยู่รถสองคัน วันนี้เป็นวันล่าสัตว์ ไปจ้ะ มาแต่ว่า เจอแล้วจ้ะ เป็นจุ่มเลย มีแล่นนำกับแอวมีด ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ อ๋อ สองแหบๆ เห็นบ่จ้ะ ว้าว ขา ขาพี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัดขาไปนำพี่น้อง ป๊าด ขาบ่มีแมง เดี๋ยวนะคะ เอ้ย ข่อยเจ้าแหบๆ งามค่ะ แน่นค่ะ มันอยู่นำอันฮากไม้มันสิแน่น ป๊าด ดอกงามแท้ บ่มีคนค่ะ เงียบดีค่ะ โอ๊ย ถืกดอกเห็ด ขออภัยค่ะ ขึ้นป่ามาก็ได้เลยค่ะ สามดอก ขออภัยน้องเห็ด โอ้ย ใส่แหบๆ มืออัน ลงถิ่มมีดเลย เอาเห็ดอันมันปู ไปทางจ้ะ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเลยค่ะ มันเบี้ยขึ้นมา ขนาดบ่มีฝนเด้นี่ โอ้ แต่ฝนดีคือสิพึบพับพึบพับอยู่ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่ง ต้องเอาค่ะ ไม่เหลือให้ข้อย ข้อยก็ต้องเอานะคะ เห็ดอิหยังมันขึ้นเป็นแบบว่า เป็นกลุ่มเลย เป็นเงาล่ะ ขนาดฝนบ่ตกเด้นี่ ป๊าด ข้อยต้องเอาเด้อค่ะ อัน ป๊าด ลูกน่ะ อันนี้บ่ใหญ่แล้วเด้อค่ะ คนปิดไว้ค่ะ ทรงนี่ เห็นบ่ ดอกงามเลยค่ะ โอ้ย แน่นดี ว้าว พี่น้อง เห็ดรอบนี้ แมงไม่มีเลย เสร็จ มีเวลาค่ะ สามีไปเอาลูกให้ จากโรงเรียน ป๊าด ว้าว มาแล้วพี่น้อง คนเดียวในป่า ไม่มีใครมาแย่ง ทุกคนมาแต่เช้า บันเทิงศิลป์แล้ว มันยังระบาดที่นี่ แม่ ป๊าด โอ้ my เจ้า พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยัง เจ็ด ยัง เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ย หัก คนเหยียบ มันข่อยเหยียบ 11 ดอก ปาด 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 เอามาเก็บแล้วค่อยตัดค่ะ หนึ่ง สอง โอ้ย ขนาดบ่ค่อยมีฝนเด้นี่ สอง สาม มันเนี่ย สี่ ห้า แฝดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด เห็ดพี่น้อง เจ็ดแล้ว แปด อุ้ย บ่เห็น ขออภัย แปด เก้า 10 แหม ลม อากาศจั่งซี้เห็ดออกอีหลีค่ะ เท่าใดล่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ เฮาตะเว้าตะฝอยค่ะ <laughs> อันหัวหัก เหลือแต่ขา เบิ่งพี่น้อง เห็ดจุ่มนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกอ่อนๆ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เอ๊ะ พี่น้อง เดินลงมานิดนึงก็ได้ ก็เห็นจ้ะ เห็ดเยอะค่ะ เก็บไปเนาะ ค่อยตัดทีหลังค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลย ทางย่างเลยนี่ ไปค่ะ เฮาแอบในหมอดนะคะ โอ้ย พุ่น ป๊าด เบี้ย เบี้ยเห็ด น้อง น่ะ น่ะ ป๊าด เบี้ยเห็ด เราบ่เคยพ้อเห็ดหลายปานนี้ เป็นเบี้ยเลยค่ะ อันบ่อยากซูนล่ะ ซูนแล้ว จั่งใดล่ะ เก็บไว้ก่อน ค่อยมาเอาใหม่ ป๊าด พี่น้อง มันอีหยังล่ะ ข้อยเหยียบเห็ดแหม เบิ่ง เบิ่ง ข้อยเอาให้เบิ่งเดี๋ยว อึ๊บ เห็ดอีหยังมาหลายแท้ มันฮ้อนเด้อจ้ะ เป็น ป๊าด เบิ่งแหน่พุ่น พุ่นน่ะ ตายแล้ว เห็ด พุ่นน่ะ ไป เก็บไปเฮาพุ่น หม่องนี้ข้อยเหยียบไปว่าหั่นนี่ ข้อยแม่นบ่เห็น ตาย เห็ดอีหยังมาหลายแท้พุ่นน่ะ เป็นเบี้ยเป็นจุ่มอยู่ ขึ้นนำมอด ป๊าด พี่น้องเลยค่ะพุ่น พี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ค่ะ เห็ดเยอะมาก เดี๋ยวเด้อ บ่ซูมอีก ดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดอีหยังเป็นจุ่มเป็นเงา พี่น้อง บัดมันฮ้อนเด้อจ้ะ บันเทิงศิลป์ เอา มีคนมาเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย เห็ดเป็นจุ่มเป็นเงาพุ้นน่ะ เบี้ยมันแหมพี่น้อง ตายแล้ว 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 อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวตกหัวละ แน่นหลายขา เห็ดดอกอ่อน เป็นดอกใหญ่เลย ขาแม่พี่น้อง ป๊าด ขา ขา มีคนถามว่า เก็บเห็ดหยังคือเคาะ เคาะความแน่น แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ว่า อยากให้มันรู้ว่าเห็ดมันขาแน่นไหม ไฮไลท์ ไฮไลท์ คอนเทนต์ คอนเทนต์พี่น้องเอ้ย คอนเทนต์ไป เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง อันใดมัน เขาเฮ็ดแล้วมันได้เงินก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง แน่นจริงๆ เทินศิลป์ ป๊าด พี่น้อง หม่องนี้บ่เคยออกจักเทื่อ หลายปีแล้วค่ะ มาแรกๆ ออกอยู่ มาที่นี่ ป๊าด พี่น้องล่ะ นะ ป๊าด พี่น้องล่ะ มีคนมาแล้ว เก็บเอา เก็บเอา ขาดบาดนะ ป๊าด ยังแต่ขา บ่มีคนมาเอาเห็ดแล้วพี่น้อง นะ แน่นเลย ป๊าด ป๊าด พี่น้อง ป๊าด กองเห็ด ดอกหนึ่งค่ะ ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ตรงนี้ ออกในป่า เปิดไป เห็ดขึ้นหลายหลายค่ะ เก็บผู้เดียวในป่า ม่วน ม่วนค่ะ เต็มกระเป๋า อันดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เนี่ย ดัก โอ้ย สามดอกตัวนี้ ป๊าด เห็ดมันอัน ผมไปเอาอัน เห็ดกวางขี้ควายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆ เก็บมันก็เหยียบเห็ด หนึ่ง สอง สาม ก้นกระเป๋า สี่ นี่ค่ะ เห็นดอกนี่ ดอกอ้วนนะ มาหลายรอบบ่ออก ป๊าด แฝดค่ะ ไอ้ซุนล่ะบ่ใหญ่เด้อ เอาโลด เฮ็ดได้ซุนน่ะ น้องขาพุ่น เป็นจุ่มเป็นจุ่มเห็ดเลย โพดโพ แล้วก็หยิบตัดขาทีหลัง เห็ดเกิดกลางทางพี่น้อง กลางทางคนย่าง ป๊าด เป็นจุ่มเป็นเงา ยามคืนมันหนาวเด้อค่ะ โอ้ ตายแล้ว คือแน่นนะ เดี๋ยวนะ แห้งโคโล แดดแฮงหลาย อ๋อ อันนี้แน่นค่ะ เดี๋ยวเอามีดมาขุดเอา ดอกนี้ โอ้ย อันนี้เน่าค่ะ เดี๋ยวนะ เอาแต่ดอกไป โอ้ ตายแล้ว นางมารร้าย นางเอกกับนางมารร้ายคู่กันพี่น้อง ตาย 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 มาแอดเลือดอยู่ โอ้ย เห็ด งามพร้อม อุ้ย เต็มเลยค่ะ เห็ดกำลังขึ้น เบี้ย โอ้ย หากดเบี้ยเป็นอันนี้ แต่ว่าเห็นเห็ดเลยค่ะ เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย ไม่เห็นเห็ด กับกาย กับผ่านเห็ด โอ้ย พี่น้อง เห็ด เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบเหยียบ โอ้ย เห็ด มีคนเหยียบเห็ด ทีแรกนึกว่ามันดอกเดียวเนาะ พีไปพีมา โอ้ย เห็ดเนี่ย งัวออกป่าบัดนี้เพิ่นก็ขึ้นแต่จ้ะ บ่มีงัว ป่าที่ว่างัวเข้าล่ะ ว้าว เห็นดอกบานพร้อม บ่ต้องตีตาหน่วยใหญ่ๆ ข่อย โอ้ย กำลังขึ้น ฝนบ่มี เพิ่นบ่รู้ว่าเห็ดสิออกเด้อจ้ะฝรั่ง อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อฝรั่งเอ้ย ข่อยกำลังขี้อยู่ หนึ่ง ทางนั้นดอก มีดอกหนึ่ง ขึ้นนำทาง ฝรั่งเอ้ย อย่ามาเด้อ ข่อยกำลังขี้อยู่ เก็บเห็ดจ้ะ เล่น เอ้ย ดอกนี้พี่น้อง ไปประมาณดอกนี้ก็ได้ เอ้ย กำลังขี้ ดอกนี้ เห็นบ่ เห็ดออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง นี่ดอกนึงค่ะ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ขา ดอกหักพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่อนหน่อยๆ โอ้ย มีน้ำใหม่ค่ะ